ได้รับฉันทานุมัติจากท่านภานุแย้มศรีผู้ราชการจังหวัดลพบุรีและคณะกรรมการจัดงานแผ่นดินสมเด็จธรรมนารายณ์มหาราชประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปรารภพิธีที่จะได้ เรียนเชิญท่านภานุแย้มศรีผู้ราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงานนั้นจะได้มาขอพระบรมราชานุญาตแห่ง ดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนารายณ์มหาราชและเทพยดาเจ้าทั้งหลายเพื่อที่จะได้จัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ศกนี้เพื่อที่จะได้ส่งเสริมพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่พระองค์ทรงมีพระกรุณาอันสูงส่งยังลพบุรีแห่งนี้ เพื่อที่จะได้ลำลึกนึกถึงย้อนยุคแห่งบารมีที่สมัยองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งด้านเศรษฐกิจขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมและพระพุทธศาสนา ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพยดาเจ้าที่อยู่ในห้วยเหวหุบผาฝั่งแม่น้ำลพบุรีและบนบกไม่ได้เสมอกันใช่แต่เท่านั้นทั้งยักษ์สาและคนท่านนาคราชผู้เป็นใหญ่ เทพยดาเจ้าที่มีความเกษมสุขอยู่ทุกตำบล ทั้งฤาษีมุนีนาถทุกแห่งหนท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนทรงด้วยตบะเดชานุภาพได้มานั่งเป็นประธานได้โปรดแผ่พระบารมีไปทั่วปริมณฑล แห่งจังหวัดลพบุรีครั้นสวดมนต์ในตำรา ก็ขอให้เวทมนต์คาถาองค์การนิศักดิ์สิทธิ์สำฤทธิผลเป็นสิริมิ่งมงคลในพิธีขอพระบรมราชานุญาตดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้จัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชให้สำเร็จสำเร็จสมความปรารถนา จงทุกประการเถิด
แยมศรีท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีท่าน นวลจันทร์แยมศรีและท่าน ทุกท่านหัวหน้าราชการจังหวัดลพบุรีท่านผู้บริหารทุกท่านและประชาชนผู้คนทั้งหลายจะได้ร่วมจัดงานสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในวันที่ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า เก้าวันเก้าคืนครั้งที่สามสิบขอพระบารมี องค์เทพเทวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านราชครูที่เคยได้บวงสรวงพระราชวังแห่งนี้ได้มาชุมนุมสันนิบาตสโมสรให้ข้าพเจ้าในหลวงศักดิ์วิรัตและได้ขอจัดงดฝน ในวันที่ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อให้งานนี้ได้ราบรื่นและผู้คนทั้งหลายทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศหลั่งไหลมานำทรัพย์นำเงินนำสมบัติมาสู่เมืองลพบุรีและให้ผู้คนทั้งหลายได้มาแล้วปลอดภัยจากอุบัติเหตุเพศภัยทั้งหลาย และให้มีความสามัคคีในหมู่คณะในวันนี้ข้าพเจ้าในหลวงศักดิ์วิรัต ขออำนาจแห่งสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเทพเทวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านเจ้าพระยา เจ้าขุนมูลนายทั้งหลายขออนุญาตแต่งกายเลียนแบบท่าน หากลูกหลานได้รบกวนหรือทำผิดพลาดประการใดก็ขอท่านทั้งหลายได้อโหสิกรรมเพื่อจะได้ให้ประชาชนผู้คนเมืองสยามลูกหลานทั้งหลาย ได้เห็นประเพณีในอดีตและการแต่งกายณโอกาสนี้ข้าพเจ้าขอวิญญาณแห่งองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเทพทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ประจำเมืองลพบุรีได้โปรดมาชุมนุมสันนิบาตสโมสรประทานพรประทานทรัพย์ประทานโชคประทานสมบัติ หากข้าพเจ้าพร้อมด้วยท่านประธานในพิธีมีสิ่งใดเป็น หรือจะมีเคราะห์วันเคราะห์เดือนหรือจะร่วงเกินใดๆก็ขอให้ท่านได้อโหสิกรรมณโอกาสนี้ทุกท่านทุกประการเทอญ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายภานุแย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ต่างมีจิตสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงสร้างความเจริญให้แก่แผ่นดินลพบุรี นับอเนกอนันต์ ด้วยพระปรีชาสามารถหลายประการ อาทิสร้างเมืองลพบุรีเป็นราชธานีแห่งที่สอง และโปรดประทับที่เมืองลพบุรีปีละหลายเดือน ทรงมีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ ซึ่งทำให้ประเทศมีความเจริญรุ่งเรืองในด้านการค้าเป็นอย่างยิ่ง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ที่พระราชทานให้แก่ชาวลพบุรี ปวงข้าพระพุทธเจ้าประสบนิกรชาวเมืองลพบุรี ต่างมีจิตสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจมากมายนานับประการ ยังความผาสุกร่มเย็นแก่ประสบนิกรชาวเมืองลพบุรี ส่งผลให้สยามประเทศมีความเจริญรุ่งเรือง สถิตเสถียรมาจนปัจจุบันนี้ ก็ด้วยพระบรมโพธิสมภาร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ ครบรอบมหามงคลสมัยแห่งการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลายซึ่งตั้งมั่นในความจงรักภักดี ความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ได้พร้อมใจกันมาชุมนุมณสถานที่นี้ เพื่อขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต จัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีความมุ่งหมายเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณให้แผ่ไพศาล สืบต่อเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของชาวลพบุรี โดยข้าพุทธเจ้าทั้งหลายจะปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ ให้บรรลุเป้าหมายเป็นปฏิบัติบูชา ถวายแด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทในการจัดงานครั้งนี้ประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆมากมาย หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นที่ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระราชทานอภัยจากใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทณโอกาสนี้ ขออำนาจบุญญาบารมีในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ปกเกล้าปกกระหม่อมปวงข้าพุทธเจ้า ให้การจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้สำเร็จราบรื่นปราศจากอุปสรรคอุปัทวันตรายใดๆ ให้การดำเนินงานบรรลุเป้าหมาย ให้ชื่อเสียงของงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชขจรกระจายไปทั่วทุกทิศา ทรัพย์สินเนืองนองสู่แผ่นดินเมืองลพบุรี ให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะ ให้มีการรวมพลังเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อให้สำเร็จประโยชน์สมดังวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ยะเป็นบำเถิงธรณี เราจะทำแผ่นดินผืนนี้ให้มีความสุข
นุ่งโจงห่มสบายเยือนงานใหญ่เมืองละโว จังหวัดลพบุรี ขอเชิญเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ สามสิบ ชมการแสดงแสงสีเสียง การแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการ ร่วมงานราตรีในราชสำนัก ชมขบวนแห่ตระการตา การละเล่นจุกแกะโกะเปีย ซื้อสินค้าในตลาดย้อนยุค ถ่ายรูปกับบ้านวิถีไทย สวนสวยไม้ดอกนานาพันธุ์ ในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ไม่ควรพลาด สิบสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ พระนารายณ์ราชนิเวศ ชาวลพบุรีพร้อมใจ แต่งไทยทั้งเมือง ให้ลือเลื่องทั้งแผ่นดิน